หน่อยน้องบุญครับ นี่ดีเอฟครับอันนั้นบุญนะครับนี่ที่ไปช่วยหมูป่าในถ้ำติดถ้ำอุปกรณ์ลำเลียงแล้วก็ช่วยผมน้ำท่วมที่ปลาบึกนะครับอุบลราชธานีทั่วไป ทั่วประเทศที่เราทำงานจิตอาสาลงพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมอัคคีภัยแผ่นดินไหว น้ำท่วมฝายแตกที่อัตตปือลาว น้ำท่วมที่สติแวกองที่พม่าพวกเราจะไปกันครับเป็นทีมพวกนี้ก็เป็นชุดที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกับผมอันนี้คือน้อยนะครับส่วนภาคีเครือข่ายเรามีประมาณ แปดหมื่น คนครับถึงแสนคนที่เป็นจิตอาสาทีมงานที่เราสามารถ กดกิ่งปุ๊บพร้อมจะช่วยกันทำงานแต่ทีมงานจริงๆที่เวลาลงพื้นที่ขับรถจะมีทั้งหมดสี่คันมีรถสิบล้อสองคันรถเล็กสองคันส่วนรถเล็กแบบนี้แบบนี้มีสองคันมีสิบล้ออีกสองคัน ส่วนในรถอย่างนี้จะพ่วงกับข้าวอีกหนึ่งคันที่ไว้ทำสเต็กนะครับเวลางานใหญ่เราจะใช้แบบนั้นนะครับ ส่วนเจ้าที่ที่ที่เป็นอสมนะครับแล้วก็เจ้าที่ที่ อยู่ในจังหวัดระยองและบ้านเพนะครับก็กราบขอบคุณที่ให้เกียรติแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่หลายท่านที่เชื่อมั่นใน จุดทีมงานของ kyaowara ชุดนี้ว่าได้ช่วยเหลือสังคมได้แล้วก็เป็นฟันเฟืองเล็กๆที่มารวมกับฟันเฟืองใหญ่เพื่อจะเป็นเครื่องที่จะขับเคลื่อน ให้เจ้าจังหวัดระยองแล้วก็พี่น้องที่ทำงานจิตอาสาได้มีพลังทั่วประเทศแล้วก็จะได้ ช่วยกันคนละไม้คนละมือให้ประสบความสำเร็จ เป็นภาพใหญ่ของประเทศครับ อย่าคิดว่าเราเป็นฟันเฟืองเล็กๆแล้วไม่ได้ช่วยประเทศชาติฟันเฟืองเล็ก ถ้าไม่มีฟันเฟืองเล็กฟันเฟืองใหญ่เครื่องก็จะไม่เดินนะครับ